สวัสดีนะครับผมอยู่กับสาโรจน์เช่นเคยนะครับ วันนี้ พามาเที่ยวป่าครับ พามาเลผักที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะครับ ทางบ้านผมก็นิยมแกงทำเป็นแกงเลียงนะครับ นั่นก็คือมักมกครับผมหรือผักหวานป่านะครับ นะ ภาษากลางนี่น่าจะเรียกว่าผักหวานป่านะครับ นี่เราก็มาใช้แกงเลียงนะครับผม ส่วนลูกนะครับลูกอันนี้จะเป็นลูกอ่อนลูก แต่ลูกอ่อนกินไม่ร้อยหลาวนะครับต้องเอาลูกที่ว่า แก่จัดหรือว่าสีแดงๆนะครับหรือว่าสุกครับผม นี่กรอบหวานมันอร่อยครับผม อันนี้จะตุ้มแต่นะครับนี่ของโรย ใบผักมกนี่ ตาหวายกินได้ร้อยนี่ต้องเอาใบแก่ๆแบบนี้นะครับ ยาวหยอดอนแต่หยอดอนนี่กินไม่ร้อย ถึงวิธีการนี่ก็ โรใบนะครับมารวมรวมรวมก็ไล่ๆใบถึงกับบิดเลยครับนะบิดไอ้กาดออก ร่องตอนตามตอนกันแล้วแต่ อย่าอย่าไปใจมีดฟันมันกินไม่ร้อยนะครับใจมือบิดแต่รับรองกับน้ำว่านจากใบมันจะออกมาหมดเลยที่นี่แหละติดใจ วิธีการแกงเลียงก็คือต้มน้ำให้ร้อนนะครับตุบกระเทียมเข้าไปสักสีสองกลีบ แล้วใส่กะปิสักเต๋าว่าแม่มือครับผม พอน้ำร้อนได้ทีนะครับ ใส่ เอ่อถ้ามีกุ้งแห้งครับใส่กุ้งแห้งไปกัน ปริมาณตามที่ชอบเลยนะครับ ใส่ไปแต่กำมือก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ตามไปด้วย พอว่าแล้วกุ้งแห้งสุกนะครับ ใส่ผักลงไปเลยครับผม รอแป๊บเดียวพอผักเริ่มเปลี่ยนสีครับผมต่อยไข่ใส่ลงไปสักลูกสองลูกครับ อายรับรองครับร้อยครับ อืมสดน้ำกันแล้วอู้ ชื่นใจครับผมร้อยสุดยอดครับผมลองเลยนะครับผมมักมกครับ ลองชิมเลยนะครับร้อยนี่สดน้ำ อายร้อยครับผม <laughs> จริงๆ